ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับฝั่งขาออกนะครับ มุ่งหน้าไปทางนครปฐมนะ หรือว่าพุทธมณฑลสายสามสายสี่นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับก็จะมี มีเมฆมี ควัน สลัวสลัวหน่อยนะครับ รถฝั่งขาออกนะครับก็เยอะเหมือนกันวันนี้ก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับถนนบรมราชชนนีฝั่งขาออกนะครับข้างหน้าไปก็จะไป พุทธมณฑลสาย สายสี่นะครับ ก็อยู่ในเขตพระราชฐานนะครับแถวนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองทวีวัฒนานะครับ ถนนบรมราชชนนีนี่เป็น เป็นถนนที่ยาวเหมือนกันนะครับ จากจุดเริ่มต้นอยู่ที่ แยกอรุณอมรินทร์นะครับไปจนถึงถนนเพชรเกษมเลย ตรงนครชัยศรีนะครับ ข้างหน้าออกซ้ายนะครับก็จะเข้าเส้นทวีวัฒนานะครับ ถนนเลียบคลองเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงไปอีกหน่อยก็จะเข้าพุทธมณฑลสายสี่ หรือว่าจะ บนรถนะครับบนขวาไป ทางศาลายานะครับไปมอมหิดล ครับ หรือว่าจะยูเทิร์นก็ได้นะครับ ตรงนี้มันป้ายมันเยอะนะครับบางคนอาจจะงงได้นะ ผมจะออกซ้ายนะครับไปพุทธมณฑลสายสี่ วิ่งซ้ายสุดเลยนะครับ เนี่ยมันมีทั้งไหนเห็นไหม <laughs> เข้าเลนผิดก็มีนะครับ มาทางนี้ก็จะไปสายสี่ ภาพอาจจะย้อนแสงไปนิดนึง โอมาพุทธมณฑลสายสี่นี่รถเยอะนะครับนี่ ภาพมันย้อนแสงนะภาพอาจจะมืดๆลงไปนิดนึงนะครับ ข้างหน้าจะเป็น แยกไฟแดงนะครับแยกอุทยานนะครับตรงนี้ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอุทยานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปวิ่งเส้นอุทยานซะหน่อยนะครับ นี่นะครับถนนอุทยานนะครับ ถนนที่ สวยงามอีกเส้นหนึ่งนะครับ อยู่ในเขตนครปฐมนะครับอำเภอพุทธมณฑล อันนี้คือถนนอุทยานนะครับหรือว่าถนนอักษะนะครับ ที่มีรูปรูป นกกินรีนะครับ มีเสาไฟส่องสว่างนะครับ ประดับสวยงาม ถนนเส้นนี้ก็จะไปถึง พุทธมณฑลสายสามนะครับ ไม่มีสายไฟสายสื่อสารนะครับถนนเส้นนี้ จะมีกล้องตรวจจับความเร็วด้วยนะ ถนนอุทยานนะครับนี่ ก็มาสิ้นสุดข้างหน้านี้นะครับที่ถนนถนนพุทธมณฑลสายสามนะ ผมก็จะยูเทิร์นนะครับกลับไป ที่แยกอุทยานนะครับพุทธมณฑลสายสี่เหมือนเดิม แล้วก็จะวิ่งเข้าเส้นสายสี่นะครับ พาเลาะดูบรรยากาศนะครับวันนี้ก็วิ่งมาทาง เส้นพุทธมณฑลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดยูเทิร์นนะครับข้างหน้าก็จะเป็นพุทธมณฑล สายสามนะครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศของถนนอุทยานนะครับ ช่วงนี้ก็ใบไม้ก็เขียวนะครับหญ้าก็เขียว ตรง ตรงกลางจะเป็นคลองน้ำนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นสวนเป็น บ้านพักอาศัยนะครับของคนแถวนี้นะ ไปข้างหน้าก็จะไปออก พุทธมณฑลสายสี่นะครับ วันนี้ก็พา แวะดูนะครับถนน อุทยาน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้าม ถนนเลียบคลองนะครับคลองทวีวัฒนา ผมก็จะออกซ้ายนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสวนพุทธมณฑลนะครับ เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีทาง วันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ สวนพุทธมณฑล ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะ เป็นสวน ร่มรื่นนะครับ มาเที่ยวพักผ่อน ในวันหยุดวันอะไรเงี้ย สำหรับสวนพุทธมณฑลนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้ผมก็จะออกมาพุทธมณฑลสายสี่ เลี้ยวซ้ายก็จะไปเพชรเกษมนะครับ ภาพมันจะย้อนแสงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ